ตามมาตามมา <laughs> มันจะวุ่นวายไปไหนวะเอา target ตัวนี้ดิ เนี่ยก็คือโจมตีตัวนี้ เอ้ยตัวแย่ก็ตามทันนะเฮ้ย เอาเลยนะก็ดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช็อกโก้นะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Ark Survival Evolved กันเหมือนเดิมนะครับผม เห็นไหมวันนี้แปลกๆใช่ปะคือเปิดอะไรวะ เปิดคลิปในสถานที่แบบแปลกๆพิเศษขึ้นมานะฮะ นั่นก็เพราะว่าคลิปนี้จะเป็น EP พิเศษนั่นเองนะครับผม คือเนื่องด้วยจากว่า เอ๊ะจะเดี๋ยวเห็นแป๊บนึง คือเนื่องด้วยจากว่า วันนี้เป็นวันว่างๆของโก้นะฮะ จริงๆก็ว่างแหละ แล้วก็หมดไอเดียทำคลิป <laughs> ตรงๆเลย หมดไอเดียทำคลิปก็เลยแบบว่าจะมาทำอะไรที่แบบว่าแปลกๆหน่อยนะฮะ ก็คือ โก้หาอะไรวะ โก้ทำ quest อันนี้นะฮะ ก็คือ quest แบบว่าตามล่าหาม้าลาย แล้วคราวนี้เนี่ย เจ้ย แล้วคราวนี้เนี่ย เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อน <laughs> เออจ้ะ โอเค แล้วคราวนี้หมดยัง โอเค แล้วคราวนี้เนี่ยโก้หาม้าลายไม่เจอนะฮะ มันแปลกมากเลยอ่ะ คิดว่าตอนแรกว่ามันเป็นปัญหาเพราะว่าตัวเกมหรือเปล่านะฮะ หรือว่าโก้คิดว่าเป็นปัญหาของตัวเกมนั่นแหละนะครับผม หรือว่าอีกเหตุผลหนึ่งก็คือแบบว่าไดโนเสาร์ใน map มันเต็มนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยเรา เพราะงั้นเนี่ยคลิปนี้โก้เลยจะมาทำการแบบว่าลดจำนวนประชากรของไดโนเสาร์ในเกาะนี้ลงนะ โก้อยู่ส่วนนี้นะ จะเริ่มจากตรงนี้ก่อน <laughs> มันเป็นภารกิจที่ใหญ่มากเลยนะ คือกะว่าจะแบบเฉพาะส่วนนี้แหละประมาณนี้ประมาณตรงนี้ฮะ คิดว่าลดจำนวนประชากรลงตรงนี้ ก็คือแบบว่าจะล้างอะไรอะ ล้างไดโนเสาร์แถบนี้ให้หมดเลยนะ ก็ทำคนเดียวไม่ไหวฮะ ก็เลยเชิญเพื่อนมาแล้วเนี่ย นี่ไง อยู่ตรงนั้นไง เลยใช่ปะอันนั้นเป็นกองทัพของโก้เองนะ ในการช่วยกวาดล้างไดโนเสาร์ มันอาจจะเป็นวิธีที่โหดร้ายนะ แต่ว่า ด้วยความจำเป็นอะอยากขี่ม้า ม้ามันไม่เกิดนะ เพราะว่าไดโนเสาร์มันเต็ม ประมาณนี้ เท่าที่คิดนะ วิธีแก้ปัญหาก็คือล้างเลย ล้าง map ล้างไดโนเสาร์ใน map นี้ทั้งหมดเลยนะฮะ โก้ได้กด request สัตว์มาประมาณนี้ นั่นก็คือมีกี่ตัววะ 6 ตัว 7 ตัว อีนกอะ อีนกหายไปไหน เฮ้ย เอ้า เวรกรรม อ้าว โอเค ไม่เป็นไร อ๋อ นกอยู่ตรงนั้น <laughs> โอ้ นึกว่าหาไม่เจอ ก็คือแบบว่าเชิญมาเฉพาะแบบว่านักล่าประมาณนี้เนี่ย ตัวโหดๆ ตีเก่งอะไรอย่างนี้ เฮ้ย level up ขอ up เป็น damage แล้วกัน ช่วงนี้ เน้น damage นะฮะ แล้วก็มีตัวนี้เลย ตัวที่โก้แบบว่าเคยบอกไปใช่ปะเอ้ยเจ้ย เฮ้ยลั่นลั่นลั่น อันนี้มันแบบว่าเซอร์ไพรส์เรานี่หว่า เดี๋ยว มีอะไรเกิดขึ้นปะ <laughs> โอเค เมื่อกี้มือลั่น อันนี้คือเป็นอีกแก๊สพิษหนึ่งนะ ที่เขาน้องเขาบอก โก้ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน คือแบบมันว่ามันจะล่อ นี่ไง ล่อทั้งหมดเลย เห็นไหม <laughs> หายในพริบตา <laughs> หายในพริบตา เดี๋ยวจะเอาอีนกนี่ไปไว้ไกลๆก่อน ยังไม่อยากยุ่งกับนกนี่เท่าไหร่นะ กลัวนกตายขี้เกียจชุบ โอเค จะทิ้งไว้สักตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็จะลงไปหาเพื่อนตรงนู้น คือตัวปล่อยแก๊สพิษนั่นนะฮะ มันมีอีกแก๊สหนึ่งก็คือแบบว่าเป็นแก๊สล่อให้ทุกตัวเนี่ยเข้ามาตีมันนะฮะ เป็นแก๊สสีแดงแบบเมื่อกี้น้องเขาบอกโก้เพิ่งรู้เหมือนกัน แล้วก็จะใช้อย่างเงี้ย กองทัพก็คือแบบว่าโก้จะกดเลย กด follow หมดเลย กี่ตัววะ 7 ตัวนี่กด follow ตามมา ตามพี่มาไอ้น้อง เดี๋ยวตัวนี้เสือกวิ่งช้าเว้ย <laughs> นี่ก็ประมาณนี้เนี่ย แล้วก็จะไปหาที่ไดโนเสาร์เยอะๆ แล้วค่อยปล่อยแก๊สพิษออกมา ปล่อยสีแดงปล่อยยังไง กดเลื่อนขึ้นใช่ปะ ไม่ อันนี้กดเลื่อนขึ้นมันปล่อยแก๊สแบบว่าแก๊สหมดแรง โอเค ตามมาตามมา <laughs> มันจะวุ่นวายไปไหนวะ หลายตัววุ่นวาย เดี๋ยวรอให้แก๊สนี้หมดก่อนฮะ แก๊สหมดแรงเนี่ย โอเค ขี้เกียจขี่นี่แหละ ขอขี่ทีเล็กหน่อยสิ โอเค เดี๋ยวจะลองอันอื่นดีไหม ไม่ลอง ไดโนเสาร์หายไปไหนหมดวะ เหลือแต่ตัวเล็กๆ กระโปงกระโปงเงี้ย โอเค ลงไปแล้วฮะ อุ้ยโดนตี น้องช่วยหน่อย follow ตามพี่มา โอเค ตามมาทั้งหมดเลย come on come on baby come on พี่ถูกตีอ่ะ พี่ถูกตีทำไง โอ้ โอ้ ถูกตี ช่วยด้วย ถูกตี ช่วยด้วย <laughs> เอ้ยจะ เอ้ย เดี๋ยว อีดิโล นี่ไง เป็นไงล่ะ ไม่กลัว มากับ7เทพขนาดนี้แล้วนะฮะ คือแบบรู้สึกยิ่งใหญ่สุดใน ARK เลยอ่ะ ยิ่งใหญ่สุดในแบบนี้แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะมาลองตัวนี้ต่อเนี่ย โอ้ยจะโรดโอ้ย เอาสิ มันต้องอย่างนี้ เห็นไหม แป๊บเดียว กวาดล้างเสร็จแน่นอนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ออกไม่ได้ ชิบหายละ ปัญหา เฮ้ย ออกไม่ได้ โอเค เอาไอ้นี่ออกก่อน สไปโนซอรัส สไปโนซอรัสน้องพี่ โอเค เดี๋ยวจะมาลองตัวนี้กันนะฮะ ก็คือแบบว่าปล่อยแก๊สแดงมันกินเหมือนเมื่อกี้เลย เดี๋ยวจะไปหาที่แบบไดโนเสาร์เยอะๆก่อน ล่อให้มันมาตีอะไรอย่างงี้นะฮะ มันจะได้แบบว่าเราขี้เกียจวิ่งไปหาอะไรเงี้ย เราจะปล่อยแก๊สพิษ ก็คือแถบซ้ายเลื่อนลงนะ ปล่อยแก๊สพิษสีแดง ปุ๊บ ชวบ เนี่ย มันจะทำให้สัตว์ข้างๆเนี่ย คลั่ง แล้วก็มาตีเรา ใช่ไหม ทำไมอีเต่ามันมาตีวะ ตีเต่าสิ อย่างงี้ <laughs> งอ เห็นไหม แป๊บเดียว ฉากมันอาจจะดูวุ่นวายหน่อยนะ วิโดนตีอ่ะ ฉากมันดูวุ่นวายหน่อยนะ แต่ว่าแบบ ยังไงอ่ะ แต่ว่าแบบยังไงอ่ะ <laughs> ฉากมันวุ่นวายมากเลยนะ มันหลายตัว ดูดิ โคตรน่ากลัว มีอีกทริคหนึ่งนะคะ ก็คือแบบว่าใช้นี่เลย ปืน ก็คือแบบเล็งไปสักที่หนึ่งนะฮะ เล็งสักตัวหนึ่ง แล้วก็เป่านกหวีดขึ้นมา มันจะเห็นว่า attack บรรทัดที่3เนี่ย มันจะมี target เฮ้ย จะเสียงอะไร เอา target ตัวนี้ดิ เนี่ย ก็คือโจมตีตัวนี้ เห็นไหม มันสั่งได้ เออ สุดยอด ก็กด follow all เลย คือตามพี่มาทั้งหมดนะ เดี๋ยวจะให้ตี E อะไรวะ E 3เขาตัวนี้นะ กด attack target เฮ้ย เล็งไท target ไม่เอาเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกันนะ หลังหนาม target ปุ๊บ เห็นไหม สั่งได้ ทุกตัวไปเลย นี่จะเหยียบหัวลูกพี่อยู่แล้ว <laughs> อีนี่วิ่งช้าสุด เห็นไหมเสร็จ เออ เป็นไงล่ะ สุดยอด นี่คราวนี้เราก็แบบทำการล้างแมปได้สบายแล้วนะฮะ โอ้โห เดี๋ยว โอเค มันหลายตัว มันเริ่มวุ่นวายละ จะปล่อยแก๊สพิษสีแดงนะ ล่อเข้ามาใหม่ ปุ๊บ มีเข้ามาสิ เข้ามาตีพี่ เออ ช่วยด้วย เออ มันต้องอย่างนี้ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โห สุดยอด ก็คิดเหมือนกันนะว่าแบบถ้าเอาตัวนี้เนี่ย เอารูปแบบนี้ไปตีไททันมันจะเป็นยังไงนะ เห็นไหม ก็เริ่มแบบว่าห้าวๆขึ้นนะ มีตัวช่วยเยอะ นี่ประมาณนี้ อีแก๊สพิษนี่ก็สุดยอดนะ มีประโยชน์ด้วย เออ หาอะไรทำหนุกๆดีกว่า จะให้แบบ target หน่อย เออ หาตัว target แปลกๆ เท่ๆหน่อย บอกให้ follow ตามพี่มา ไอ้น้อง ตามมาสิ เออ ตามมา เออ หาตัวเทพๆหน่อยดีกว่า แบบห้าวอ่ะ อยากบวก อยากบวก ไหนอะ จะล้าง map ไปเรื่อยๆนะ เออ ไม่มีตัวจริงๆเลยวะ อยู่ไหนอะ โห ไม่มีตัวจริงๆเลย นี่ไงรถเมย์ มาบวกไอ้รถเมย์กัน เอ้ย raptor ข้างหน้านี่หว่า มันตามทันไหมวะเนี่ย เอ้ย ตัวใหญ่ก็ตามทันนะ เอ้ย จะ ทีเล็ก ช่วยพี่ เออ อย่างนี้ สวย โอเค เดี๋ยวจะไปแบบเทสแท็กทุย จะเปลี่ยนเป็น target เป็นรถเมย์นี่ฮะ เล็ง ที่จริงเอาอีตัวไหนเล็งก็ได้ จะเอาอันนี้เล็งก็ได้นะฮะ กดที่ นกหวีดนะฮะ แล้วก็แบบ attack บรรทัดที่3เนี่ย target เลย target นี่ เป้าหมายตัวนี้ ไปเลย โจมตี โจมตี ไปเลยน้อง ไปเลย โอ้โห นี่มันต้องมีคำรามก่อนด้วยนะ <laughs> เอียวโลเข้าก่อน อู้ เอาสิ เย็ด นี่ สวย สวย โอ้โห ลุม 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 เอ้า ทำไมมันตายยากจัง นี่ ได้ อ๋อ คือแบบ ในการล่านี่แบบสุดๆแล้วนะฮะ ขึ้นนี้ได้เปล่าเอ่ย ขึ้นไม่ได้ เออ ขึ้นได้ ขึ้นไม่ได้ เออ ช่างมัน โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับการล้างแมปของโก้ใน EP พิเศษนี้นะครับผม ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ไว้ได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปล้างแมปต่อละ เดี๋ยวกลัวนานกว่านี้ก็จะเบื่อนะ คลิปนี้อาจจะสั้นๆ สำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย